เดินต่อแถวกันกลับบ้านนะคะ
น้ำตกสวยเนาะ
กินอิ่มแล้วก็เดินต่อแถวกันกลับบ้านค่ะ
ไม่อยากกลับเลย
<laughs> ยังไม่อยากกลับเลย
บรรยากาศดี
ติดลมแล้ว
ติดลมติดพัน
บรรยากาศดี
สุด
วาริกูดคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ท่าพระ
เยี่ยมมาก
อันนี้ห้องน้ำ เอาแม่ล่ะ
ไปห้องน้ำ
นี่ไง
ลองถ่าย
ซุ้มถ่ายรูป
สอง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สวย
สวยที่สถานที่สวย
<laughs>
เอาสักบาท เอาเอาพอสองบาทเอาบาทเดียว
หนึ่ง สอง <coughs> หนึ่ง สอง โอเค เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
เออจะใส่บัก
เอาอันนี้มาใส่
เออว่าไง
บรรยากาศดีมากนะคะ นี่ เข้าไปนั่งเร็วๆ
รู้นั่งหรือรู้ยืน
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง <laughs> วาริกูดคาเฟ่
เป็นคนนอนตื่นใหม่ ตื่นใหม่
<coughs> ผู้ใด
สงกรานต์มาเนาะคนคนก็สิหลายเนาะ
หลาย บรรยากาศนะคะ ลูกค้าก็หลายพี่น้องกำลังทยอยมาบัดนี้ ลูกค้าเยอะมาก
เหลือปะท้องจะเอาน้ำเข้าไปยังไงเขาหันไปเอาน้ำในเครื่องดื่มเข้าไป
เขาไม่ให้เข้าไป เพราะเขามีขายอยู่ โอ๊ย แดด
ไม่ดีแท้ พูดไปพูดมาหน่อยดีเนาะพูดเนาะ
บ่น้อยแล้ว
หมู่ออกก็ออกไปหมู่เข้าก็เข้ามา เฮ็ดถูกทางอีหลีว่ะ
ลูกค้าหลายจั่งซี้ซุมื้อ
พู้นน่ะเบิ่งอาหาร หม้องเฮ็ดอาหารอยู่นี่กับอีกหม้องหนึ่ง
เฮ็ดแล้วรถกอล์ฟก็ลงไปนี่ เขาก็เอาซุมเด็กเสิร์ฟก็เอาไปเสิร์ฟ
อืม
พี่เพียรเข้าห้องน้ำบ่
อืมเข้าห้องน้ำไอ้เพี้ยนเข้าห้องน้ำอยู่
เจ๊ ถ้าเขามาติ
บ่
มันขี่เด็ก
ถ้ามันสิขี้แล้วมันสิตดเถาะ
เจ้าก็จะไป
ขี้ตด
เลี้ยงการอยู่กับมาเรียนเนี่ย
เว้า เว้าออกสื่อเดะนี่
เล่นเนี่ย
ขี้ตด
สวยพุ่มเนี่ย นั่งใหม่เนาะ เอาเคาน์เตอร์มาเนี่ย
เขาคือเฮ็ดดีแท้วะ อันนี้เป็นไม้ไผ่เดะนี่
อืม
ป๊าด
กินใหม่เนาะไปหาว่าได้ผู้ได้ผู้ไปเฮ็ดงานใครมันยังสงสารกันมัน
นู่นนายตรงนู้นรูปหัวใจ
รถอันนั้นจอดบัง
โอ้เขาเป็นคนบักคักเลย เดี๋ยวนี้เวียนเขาอีกนะเก๋เนาะ
ต้องชั่งใจบักคักเลยเดะเฮ็ดทีแรก ไปหยังนั่นน่ะ
ไปยังเนาะ
พู้นแหม <laughs> เขาเจ้าของ Fortuner บ่แม่น Ford <laughs> เกียมันเข้าไปนั่งนำเพิ่น
นี่เดี๋ยวจะเหมือน
ขายขำอีกแล้ว
ไปเพียนเข้าก่อน นครราชสีมา
กินก็ปวดเขา
หรือว่าน้าเก๋จะไปขึ้นฟอร์ด
สิไปขึ้น Ford เขาเจ้า
เออขึ้นยางเข้าไปพุ่น
น้าเก๋หนูจะตามน้าเก๋อยู่แล้ว นี่เมื่อวานนี้จะว่าอะไรปั๊มน้ำมันอ่ะ
อยู่กันกับป้า
อืม
น้าเก๋
งงดอก
หนูก็เดินเดินไปหารถหนูใหญ่เลยฟอร์จูเนอร์มันจอดเรียงกันไปเลย
หานอนแม่ปอม พูดแม่ไปขั้นพุ่นแม่
ใครบ่บอกซะ บอกให้เปิดก่อน
เออ
หรือไปขอปอมเปิดแม่แล้ว
อ่า เกือบแล้ว
เขาอยู่บ่ไปเปิดประตูเขา
เข้าไปนั่งเลยก็เคยเดะ <laughs>
ถ้าแม่เขาไปนั่งหนูไปอยู่บ้านทั้งหมด
นึกถึงตอนพี่เอไปกับพี่เอมากับพี่เอสองคน
รถผู้ใดก่อนนั่นรถผู้รถเหยียบ
เพี้ยนมานี่รถเราอยู่นี่ พี่เอมันไม่ใช่รถเรา